สวัสดีครับมาถึงช่วงของเปิดโลกกีฬานะครับวันนี้เริ่มกันด้วยเรื่องของกอล์ฟครับไทเกอร์วูดคว้าแชมป์กอล์ฟ พี จี เอ Championship ได้เป็นผลสำเร็จนะครับหลังจากดวลเพลย์ออฟกับบ๊อบเมย์อย่างสนุกนะครับพร้อมกับสร้างสถิติขึ้นมาหลายอย่างเลยทีเดียวครับ การแข่งขันวันสุดท้ายที่สนามวันฮาร่าเมืองลุยส์วิลล์รัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกาไทเกอร์วูดนั้นออกนำอยู่เพียงสโตรกเดียวทำให้เขานั้นเล่นด้วยความกดดันพอสมควรเนื่องจากบ๊อบเมย์รองจ่าฝูงนั้นเล่นได้ดีเกินคาดและก็สามารถทำสกอร์แซงหน้าวูดไปได้หนึ่งสโตรก จนกระทั่งหลุมที่ สิบเจ็ด นะครับวูดทำเบอร์ดี้ได้สกอร์นั้นจึงขยับมาเท่ากันก่อนที่หลุม สิบแปด ทั้งคู่จะทำเบอร์ดี้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์อีกครั้งเพราะวูดนั้นตีลูกตกทรายขณะที่เมย์ต้องพัตเบอร์ดี้ระยะ สี่สิบ ฟุตเลยทีเดียวแต่ทั้งคู่นั้นก็กลับทำได้สำเร็จดังนั้นสกอร์รวมจึงเท่ากันที่ สิบแปด อันเดอร์พาร์ สองร้อยเจ็ดสิบ โดยวูดทำได้อีก ห้า อันเดอร์ขณะที่เมย์นั้นทำได้ หก อันเดอร์ดังนั้นจึงต้องมาเล่นเพลย์ออฟแบบสโตรกเพลย์กันอีก สาม หลุมปรากฏว่าวูดนั้นเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิดและคว้าแชมป์ไปครองได้ในที่สุดนอกจากนี้นะครับวูดยังสร้างสถิติใหม่ๆขึ้นมาอีกหลายรายการด้วยกันเริ่มด้วยการคว้าแชมป์เมเจอร์ได้เป็นรายการที่ สาม ติดต่อกันในปีนี้และเป็นคนแรกนับจากเบนโฮแกนที่เคยทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และก็เป็นคนแรกในรอบ หกสิบสาม ปีที่สามารถคว้าแชมป์ พี จี เอ Championship ได้ สอง สมัยติดต่อกันขณะเดียวกันก็ยังทำสกอร์ต่ำสุดของการแข่งขันรายการนี้ด้วยโดยสถิติเดิมทำไว้ สิบเจ็ด อันเดอร์นอกจากนี้นะครับยังทำให้วูดนั้นล่าเงินรางวัลในฤดูกาลนี้ไปแล้วถึง หกล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญสหรัฐเลยทีเดียวครับ แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประเดิมสนามพรีเมียร์ชิพเมืองผู้ดีอังกฤษในฤดูกาลใหม่เอาชนะทีมผู้มาเยือนครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปได้ตามคาด สองประตูต่อศูนย์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดรังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้ครับ เกมนัดนี้มีแฟนบอลเข้าชมเต็มสนามจำนวน หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของพรีเมียร์ชิพเมืองผู้ดีโดยที่อเล็กซ์เฟอร์กูสันกุนซือทีมเจ้าบ้านนะครับจัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามอย่างครบครันเพื่อหวังเอาฤกษ์เอาชัยเก็บ สาม คะแนนเต็มให้จงได้ ต้นเกมนะครับนาที ยี่สิบ ครับเดวิดเบคแฮมเปิดคอร์เนอร์มาแล้วก็เป็นยับซ้ำเทคตัวขึ้นโหม่งนะครับแต่ว่าเชกิเว่นนั้นยังไม่พลาดปัดลูกข้ามคานออกไปได้ ลูกเตะมุมต่อมานะครับ เบคแฮมปั่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นรอนนี่ยอนเซ่นขึ้นโหม่งนะครับเชกิเว่นนั้นพุ่งถูกทางแต่ก็เอาไม่อยู่เป็นประตูแรกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ นาที ยี่สิบแปด ครับกองหลังนิวคาสเซิลพลาดบอลถูกแอนดี้โคฉกไปได้ก่อนที่จะผ่านให้กับเท็ดดี้เชลลิงแฮมยิงนะครับแต่ว่าเฉียดเสาไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ สามสิบหก นะครับ พอลสโคนั้นก็ผ่านบอลให้กับไลอันกิกนะครับ วอลเล่จังหวะเดียวบอลนั้นชนเสาเด้งออกมานะครับก็พลาดการขยับสกอร์ของทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็เป็นสกอร์ในครึ่งแรกนะครับแมนยูนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เปิดฉากเกมในครึ่งหลังนะครับเบคแฮมมีโอกาสยิงบ้างแต่ว่าเชกิเว่นนั้นก็ยังคงโชว์ซูเปอร์เซฟนะครับ ในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบ ท้ายเกม การประสานงานอันยอดเยี่ยมนะครับระหว่างไรอันกิกกับแอนดี้โคนะครับก่อนที่จะกิก จะไหลมาให้โคนั้นยิงเป็นประตูที่สองของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและเมื่อหมดเวลาการแข่งขันปีศาจแดงเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์เก็บสามคะแนนเต็มได้เป็นผลสำเร็จ จากนั้นไปดูที่เรื่องของเทนนิสนะครับอเล็กคอเรจาหักแร็กเก็ตนักหวดมือหนึ่งของรายการครับคว้าแชมป์เล็กเนลสันคลาสสิกที่วอชิงตันสหรัฐอเมริกาครับ ในรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้เป็นการพบกันระหว่างอังเดรีย อากาซี่มือวางอันดับหนึ่งของรายการชาวอเมริกันพบกับอเล็กซ์คอเรจามือวางอันดับสองจากสเปนแม้ว่าจะไม่ใช่เคลย์คอร์ตที่คอเรจาถนัดแต่นักหวดสเปนผู้นี้ก็เล่นได้เป็นอย่างดีขณะที่อากาซี่ต้องหงุดหงิดกับการขานลูกทำให้ตีเสียไปหลายครั้งก่อนที่คอเรจาจะชนะสองเซตรวดด้วยสกอร์หกต่อสองและหกต่อสามซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังคืนฟอร์มและพร้อมจะลงแข่งขัน ยู เอส Open แกรนด์สแลมรายการสุดท้ายของปีจากนั้นนะครับไปกันที่รัฐอินเดียนาชมการแข่งขันเทนนิส อาร์ ซี เอ Championship ซึ่งเป็นการหวดแร็กเก็ตในรอบชิงชนะเลิศเช่นกันนะครับกุสตาโว เคอร์เทนมือวางอันดับหนึ่งของรายการจากบราซิลพบกับมารัสซาฟินนักหวดทีมชาติชุดโอลิมปิกเกมส์ของรัสเซียนะครับซึ่งก็เป็นมือวางอันดับสามของรายการเคอร์เทนก็เป็นนักเทนนิสที่ถนัดบนคอร์ตดินแต่ก็กลับคว้าแชมป์ได้เช่นเดียวกับคอเรจาโดยต้องเล่นกันถึงสามเซตเพราะว่าเป็นฝ่ายแพ้ไปก่อนในเซตแรกแล้วก็มาเอาชนะได้ในสองเซตต่อมานะครับส่งผลให้เคอร์เทนนั้นเอาชนะไปในที่สุดสองต่อหนึ่งเซตด้วยสกอร์สามต่อหก เจ็ดต่อหก ไทเบรกเจ็ดต่อสองและเจ็ดต่อหก ไทเบรกเจ็ดต่อสองครับ เมื่อวานนี้นะครับนาซีมฮาเมดนักมวยอังกฤษเชื้อสายเยเมนจอมลีลานะครับก็สามารถป้องกันแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทขององค์กรมวยโลกเอาไว้ได้เมื่อเขาเอาชนะ ที เค โอ ออกิซานเชสไปได้ในยกที่สี่นะครับปิดท้ายเปิดโลกกีฬาวันนี้ครับเรามีลีลาของเขามาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ออกิซานเชสนะครับหลังจากถูกชกล้มไปในยกที่สี่นะครับตัวเขานั้นก็ต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลไปในทันทีนะครับแต่ว่าในขณะนี้อาการล่าสุดของเขานั้นปลอดภัยแล้วนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเปิดโลกกีฬาในข่าวภาคเที่ยงครับในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับมีข่าวให้ชมกันอีกช่วงหนึ่งในช่วงของสามนาทีทั่วไทยครับ
ต้องมีคุณภาพแล้วก็ต้องได้มาตรฐานด้วย แต่ต้องเป็นของไทยแท้นะครับ ปูนตาเสือเนี่ยมันแห้งช้าสะดวกในการที่จะฉาบ เป็นปูนของคนไทยครับ ผมอยากจะทำบ้านและให้เขาได้อยู่ได้ใช้นานๆครับ
ปูนตราเสือปูนไทยพันธุ์แท้
เมื่อมีอาการไอนึกถึงยาแก้ไอน้ำดำตรางูบรรเทาอาการไอขับเสมหะอ้อทำให้ชุ่มคอด้วยค่ะ ยาแก้ไอน้ำดำตรางูมีตัวยาแอมโมเนียมคลอไรด์โคเฟเนซินชะเอมเทศสควิลก่อนใช้ยาควรอ่านฉลากและเอกสารกำกับยาให้ละเอียด
ที่นครสวรรค์ชาวบ้านแห่มาซื้อไวๆกันเยอะมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรค่ะฮอสเบิ้มค่ะ
ก็เพราะเจ้าเบิ้มแบบนี้ ผมเบิ้มครับผมผมได้รางวัลใหญ่จากไวๆทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าครบชุดทั้งรถกระบะจากไวๆต้องรีบส่งไวๆนะครับ
หมดเขต เก้า ธันวาคมศกนี้